สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สูงวัยทำงาน Channel นะคะ วันนี้ได้ไปตัดผมลูกค้านะคะ ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ ตัดรองทรงกลางนะคะ ใช้หวีใหญ่นะคะ ตั้งขึ้นมา ไม่ให้ไม่ให้กดแนบศีรษะนะ จุดนี้ก็คือกึ่งกลางใบหู จุดทุย ส่วนตรงนี้เราก็ ปาดอย่างนี้นะคะ กวานกวานหู กวานหู ใช้นิ้ว ใช้นิ้วกดใบหูอย่างนี้ แล้วก็เอียงปัตเตเลียน กวานนะคะ ตรงข้างๆเราก็ยก นี่เก็บ เก็บตีนผมด้วย ผมที่ยาวๆอยู่แล้วก็ไถ ไถแบบเผยหน้าปัตเตเลียนขึ้นนะคะ แล้ว คือยกหวีมาตรงๆ ตรงๆ ไม่ให้ไม่ให้แนบกดไปอย่างนี้นะ ยกหวีแล้วก็ตัดส่วนที่ความยาว พ้นขอบหวีมา ส่วนจอเราก็เอียงปัตเตเลียน ใช้มุมปัตเตเลียน ซอก เข้าซอกหู ขั้นตอนต่อไปก็คือปรับปัตเตเลียนมาสุดเลย อันนี้เราจะ ทำเป็น แทนแทนหวีเล็ก แทนหวีเล็ก ไถเผยหน้าปัตเตเลียน สะบัดข้อมือ สะบัดข้อมือออก นี่เราก็ไถ ข้างหลังก็ไถมาแค่บริเวณกึ่งกึ่งกลางใบหูนะคะ นิดหน่อย กะดูความสวยงาม ใช้ ใช้ตะแคงปัตเตเลียน อันนี้ไถตรง อันนี้เป็นไถขาวนะคะ ไถขาว ต่อไปเป็นการใช้หวีเล็ก เก็บงานนะคะ ใช้หวีเล็กเก็บงานอีกทีหนึ่ง ช่วงที่มันเป็น ขั้น ที่เป็นแบบเป็นขั้นที่ไม่เชื่อมกัน เราก็ใช้หวีเล็กเก็บอีกทีหนึ่งนะคะ ใช้ปลายปัตติเลียนจิก ส่วนผมที่ ที่เกินมา ที่อยู่บนหน้าหวีนะคะ เราจะลดความยาว ด้านบนเล็กน้อยนะคะ ลดความยาวด้านบนเล็กน้อย ต่อไปก็ขั้นตอนสุดท้ายเป็นการกันขอบค่ะ นี่นะคะทรงผมตัดแล้วนะคะ ช่วยหมุนหน่อยค่ะ หมุนคอ หมุนคอไปทางนู้นนะคะนี่นี่ทรงผม นี่นะคะ อ่ะหมุนมาทางนี้ค่ะ หมุนมาทางนี้ หมุนมาทางนี้ด้วยค่ะ หมุนมาทางนี้ค่ะ นี่นะคะคือทรงผมที่ตัดแล้วนะคะ ตรงๆค่ะ ใช้หมุนใช้หมุน นี่นะคะรองทรงกลางค่ะ เป็นไงบ้างคะฝีมือช่างใหม่การตัดผมนะคะตัดผมวันนี้ตัดผมได้สามคนสามคนก็สามร้อยแต่อีกคนนึงฟรีเพราะว่าไปใช้สถานที่บ้านเขาแล้วก็แบบอาศัยกัน เรื่องหลายเรื่องอะนะก็ไม่ได้คิดตังค์วันนี้ก็ดีใจเลยตัดได้สามหัว ชอบชอบมันมีความสุขจริงๆเลยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าถ้ามีลูกค้ามาอีกจะได้ตัดอีกตัดผม Delivery ตามบ้าน <laughs> จะว่าคือถ้าเราคิดว่าเราตะเวนออกไปข้างนอกมันเหนื่อยมันก็เหนื่อยนะแต่ว่าไม่ได้พอเราคิดว่ามันเป็นความสุขอ่ะมันก็ไม่เหนื่อยมันก็ชดเชยมันมีพลังแล้วมันทำให้แบบได้ทำเป็นงานศิลปะงานศิลปะมันก็ทำให้จิตใจเรามีความสุข คือตรงนี้อ่ะที่เป้าหมายในการที่ ที่ออกไปทำตัดผม Delivery <laughs> เอาละค่ะวันนี้ก็ เมาท์มอยแค่นี้ก่อนนะคะคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ